สวัสดีค่ะ Topsib เบียน แม้สัตว์โลกหลายชนิดจะมีทักษะเอาตัวรอด แต่บางครั้งพวกมันก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก จนต้องขอความช่วยเหลือจากมนุษย์เหมือนกัน อย่างเช่นเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ยังไงล่ะ ส่วนมนุษย์เราจะเข้าไปช่วยพวกมันได้สำเร็จหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันกับเราได้เลย ทาสแมวผู้กล้า ชายคนนี้สามารถกลายเป็นยอดมนุษย์ที่ไม่กลัวตายได้ เมื่อเห็นเจ้าเหมียวตัวหนึ่งตกอยู่ในอันตราย อยู่ตรงระเบียงห้องใครก็ไม่รู้ งานนี้เขาเลยปีนออกมา แล้วเดินไปบนทางแคบๆ บนชั้น 6 เพื่อไปคว้าตัวแมวส้ม แล้วพากลับไปอย่างรวดเร็ว แหม นี่ถ้ามันพูดได้ คงอยากถามแล้วว่า ความสูงแค่นี้ จิบจิบใช่ไหมนุช จิ้งจอกผู้หิวโหย งานนี้จับได้คาหนังคาขนฟูๆกันเลย เมื่อจิ้งจอกตัวนี้กำลังมุดหน้าหาของกินในกระเป๋า พอถูกจับได้ก็รีบหนี แต่ก็ไปไม่ไกล เพราะยังหวังว่าจะได้ของกินอยู่ หนุ่มเจ้าของกระเป๋าผู้ใจดีเลยหยิบของกินมาแบ่งให้ แม้จะไม่ใช่ปลา แต่เจ้าจิ้งจอกก็ดูแฮปปี้ กินอย่างอร็ดอร่อย เรียกว่าเป็นโมเมนต์ซึ้งๆ ที่ดีต่อใจสุดๆ ว่าแต่นุชมีอีกไหม เหมือนจะไม่พอเท่าไหร่เลยนะ หัวกวางติดกล่อง ความซนอาจเป็นเหตุ เลยทำให้เจ้ากวางน้อยมุดหน้าลงไปในกล่อง และหัวก็ติดแหงกกับกล่องสะบัดยังไงก็ไม่ออก โถโถ น่าสงสาร แต่มีชายใจดีคนหนึ่ง เห็นน้องกำลังลำบาก เลยย่องให้เบาที่สุดเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ พอได้จังหวะก็ดึงกล่องออกมา ส่วนเจ้ากวางนะหรอ เพ่นยังไว ไม่หันมาขอบคุณสักคำ ก็หวังว่าทีหลังจะไม่เอาหัวไปมุดอีกนะ เยียวยาจิงโจ้ เมื่อเหตุการณ์ไฟป่าครั้งใหญ่ในเขตรักษาพันธุ์จิงโจ้ที่ออสเตรเลียทำเอาจิงโจ้ทั้งหลายได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน แต่ในความเสียหายกลับมีโมเมนต์สุดซึ้ง มีผู้บริจาคยาเพื่อช่วยเหลือพวกมัน โดยหลังจากไฟป่าสงบลง ผู้ดูแลพื้นที่ได้กลับมา ทายา เอาน้ำให้มัน พร้อมกับลูบตามเนื้อตัวเพื่อปลอบใจอีกด้วย เห็นแล้วน้ำตาแทบไหลอย่าว่าแต่พวกเราเลย เราว่าน้องๆก็คงซึ้งใจ และอยากขอบคุณมนุษย์ผู้ใจดีแน่ๆเลย ให้น้ำงู ถ้าเจอสัตว์มีพิษอย่างงูเห่าเป็นเราเราคงต้องเผ่น โดยเฉพาะงูเห่าตัวดำเมี่ยมไซบิ๊ก แต่ก็ใช่ว่าพวกมันจะเดือดร้อนไม่เป็น เมื่อครั้งหนึ่งที่อินเดียสภาพอากาศร้อนจัด ส่งผลให้บรรดางูเห่าทั้งหลายเกิดอาการกระหายน้ำ และแน่นอนมนุษย์ก็ช่วยเหลือพวกมัน ด้วยการนำน้ำไปให้งูดื่ม และที่สำคัญ พวกมันก็ไม่ทำอันตรายด้วย ดื่มอย่างสงบสุดๆ ยังไงก็ตาม เราว่าให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนจัดการดีกว่านะ อินทรีหัวล้านตกน้ำ เจ้าแห่งเวหาใครว่าจะเดือดร้อนไม่เป็น โดยวันหนึ่ง เอ็มเม็ดบัว และคณะได้ล่องแก่งผ่านมา ก็พบกับอินทรีหัวล้านตัวหนึ่งกำลังกระพือปีกว่ายน้ำอย่างทุลักทุเลท่ามกลางสายน้ำเชี่ยวกราก จึงช่วยขึ้นมาพร้อมกับนำเสื้อคลุมมาห่อตัวให้ความอบอุ่น แม้ระหว่างการช่วยเหลือจะโดนเจ้าอินทรีจิกเอาเล็กน้อย แต่มันก็สงบลงเมื่อรู้ว่าปลอดภัย ก่อนจะถูกส่งไปรักษาอาการบาดเจ็บ แล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง ลูกหมีน้อยตกต้นไม้ มาถึงโมเมนต์ซนๆจนกลายเป็นเรื่อง เมื่อลูกหมีน้อยเจอปัญหาปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วลงไม่ได้ แย่แล้วแต่โชคดีมีชาวแก๊งมนุษย์พร้อมผ้าห่มหนึ่งผืน วิ่งเข้าไปช่วยเหลือ ด้วยการกางผ้ารอรับ เจ้าหมีน้อยดูทรงแล้วว่าปลอดภัยแน่ จึงปล่อยมือแล้วตกปุ๊ลงมา เรียบร้อย ไม่รู้ว่าซนขนาดนี้กลับไปบ้านจะถูกแม่ทำโทษไหมเนี่ย ช่วยน้องหมาติดรั้ว เมื่อถึงเหตุการณ์คนช่วยสัตว์ที่น่าประทับใจในเมืองจีน งานนี้ไม่รู้ว่าน้องหมาเข้าไปติดในซี่ประตูเหล็กได้อย่างไร มุดเข้าไปแต่สงสัยติดพุงผ่านไม่ได้ จะถอยก็ไม่สำเร็จ คุณพี่ตำรวจเห็นแล้วอดไม่ไหว ต้องยื่นมือมาช่วย ด้วยการนำเลื่อยมาตัดซี่เหล็กออก จึงจะสามารถปลดปล่อยเจ้าตูบได้ ดูท่ามันจะซาบซึ้งใจ และคิดว่าคงเข็ดจนไม่กล้ารอดรั้วไปอีกนานเลย ช่วยงูขึ้นจากบ่อน้ำ ถ้าเราเจองูตกอยู่ในบ่อน้ำควรจะทำยังไง หลายคนอาจจะละเลย เพราะคิดว่ามันคงขึ้นมาได้เอง แต่สาวอินเดียใจกล้าคนนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจ เธอช่วยเหลือมันด้วยการใช้ลวดพันแท่งไม้ แล้วหย่อนลงไปให้งูเกาะ จากนั้นค่อยๆดึงขึ้นมา ตรวจดูสภาพของน้องว่ายังไหวอยู่ไหม ก่อนจะนำใส่ไว้ในขวด เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ส่วนความใจกล้าเบอร์นี้เกิดขึ้นได้ เพราะเธอทำงานกับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่ามานาน ดังนั้นเมื่อมีสัตว์เดือดร้อน เธอจึงเข้าไปช่วยได้อย่างไม่ลังเล ช่วยลูกค้างคาวน้อย เหตุการณ์นี้ทั้งเศร้าทั้งซึ้งในเวลาเดียวกัน เมื่อพวกเขาเหล่านี้ไปพบกับค้างคาวแม่ลูกนอนนิ่งอยู่กับพื้น โดยลูกค้างคาวยังมีชีวิตอยู่ จึงรีบช่วยเหลือด้วยการนำเจ้าตัวน้อยวางบนตัวตุ๊กตา แล้วใช้ผ้าขนหนูห่ออีกรอบ เพื่อให้ความอบอุ่น ก่อนจะพาไปดูแล ยังไงก็ตาม ค้างคาวบางชนิดอาจเป็นพาหะนำโรค รวมถึงหากช่วยไม่ถูกวิธี ทั้งคนและสัตว์อาจจะได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นแนะนำแจ้งให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยเหลือจะดีที่สุด กวางน้อยตกน้ำ เหตุการณ์น้ำท่วมในไอโอวาทำให้สัตว์ป่าบางตัวได้รับความเดือดร้อน หนึ่งในนั้นก็คือ ลูกกวางผู้น่าสงสารที่พลัดตกลงไปในกระแสน้ำเชี่ยวกราก ความรุนแรงโหมกระหน่ำทำให้มันลอยไปติดอยู่ในที่น้ำท่วมขัง จนกระทั่งมีคนมาเห็นเข้า จึงหาทางช่วยเหลือ โดยเป็นฮีโร่ชายคนหนึ่งค่อยๆลงไปและดันตัวน้องขึ้นมาด้านบนได้สำเร็จเป็นโมเมนต์สุดประทับใจท่ามกลางเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับภารกิจดีๆที่สำเร็จไปได้อย่างแฮปปี้เลยทีเดียว ชายผู้ใจดีช่วยโคอาล่าจมน้ำ ชายคนนี้ไม่ใช่หน่วยกู้ภัยเขาเป็นนักปั่นจักรยานมาราธอนที่บังเอิญมาตั้งแคมป์แถวนี้และได้รับการบอกกล่าวจากหญิงสาวคนหนึ่งว่ามีโคอาล่ากำลังจะจมน้ำเขาจึงรีบลุยลงน้ำไปช่วยเหลือแต่ก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากการเข้าไปหามันโดยตรงอาจถูกตะปบเอาได้จึงค่อยๆยื่นกิ่งไม้ให้มันเกาะแล้วจึงพาสัตว์น่าสงสารขึ้นมาได้สำเร็จแม้น้องจะดูงงๆกับชีวิตหน่อยแต่ปลอดภัยก็ดีแล้ว ม้าติดโคลนในบึง ม้าตัวนี้ไปติดอยู่ในบึงตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ที่แน่ๆคือมันต้องการความช่วยเหลือแน่เมื่อทีมกู้ภัยเข้าไปถึงก็พบว่ามันติดอยู่ในโคลนขึ้นมาไม่ได้จึงต้องมีอุปกรณ์ต่างๆมาเสริมทับแต่การช่วยเหลือไม่ได้ง่ายม้าตื่นเต้นเกินไปพวกเขาจึงต้องทำให้มันสงบก่อนจะใช้เครื่องมือดึงตัวขึ้นจากโคลนแล้วค่อยๆวางลงบนพื้นแม้เจ้าม้าจะงงๆนิดหน่อยสุดท้ายก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย รองเท้าคู่ใหม่ มนุษย์อย่างเราเราอยากได้รองเท้าต้องเสียเงินซื้อแต่เจ้าบีทดองกี้เพนกวินในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของนิวอิงแลนด์กลับได้รองเท้าเก๋ๆไปใส่ฟรีๆนั่นเป็นเพราะเท้ามีภาวะติดเชื้อทางผู้ดูแลจึงช่วยเหลือด้วยการพาไปรักษาตัวจนหายขาดพร้อมทั้งมอบรองเท้าให้มันใส่เดินอย่างสบายอารมณ์เราจึงได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเจ้าเพนกวินที่ชอบเดินสำรวจไปทั่วอควาเรียมเรียกว่าใครเห็นเป็นต้องอดยิ้มไม่ได้เลยล่ะ คืนฉลามสู่ทะเล สัตว์บางชนิดแม้จะดุร้ายแต่บางครั้งก็ต้องขอความช่วยเหลือจากมนุษย์เช่นเดียวกับฉลามตัวนี้ถูกซัดขึ้นมาเกยตื้นที่ริมหาดแห่งหนึ่งในออสเตรเลียสภาพร่อแร่นอนสิ้นฤทธิ์รอการช่วยเหลือจนกระทั่งฮีโร่ชาวมนุษย์มาพบเข้าจึงช่วยกันดันร่างฉลามลงน้ำเพื่อคืนลมหายใจให้น้องพอฉลามได้น้ำก็เริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอย่างที่เห็นบอกเลยว่าซึ้งใจจริงๆนับถือเลย แรคคูนในซอกกำแพง งานระทึกก็มาเมื่อแรคคูนตัวหนึ่งเข้าไปติดอยู่ในซอกกำแพงแคบๆว่าแต่ลงไปได้ไงก่อนผู้พบเห็นเกรงว่าน้องจะติดอยู่ในนั้นนานจึงแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือด้วยการสอดไม้เข้าไปเพื่อต้อนให้เจ้าแรคคูนออกมาใช้เวลาพักใหญ่สุดท้ายแรคคูนผู้น่าสงสารก็ออกมาได้สำเร็จวิ่งเข้าป่าหายไปอย่างรวดเร็วถึงจะไม่ได้คำขอบคุณแต่เราว่าได้แต้มบุญกันไปเต็มๆลูกนกห้อยเพดาน นักผจญเพลิงไม่ได้มีความสามารถแค่ดับไฟเท่านั้น แต่บางครั้งก็ต้องผันตัวมาเป็นกู้ภัย ช่วยเหลือสัตว์เหมือนกัน เมื่อพวกเขาได้รับแจ้งว่ามีลูกนกตัวจ้อยห้อยต่องแต่งบนเพดาน หน้าห้องสมุดแห่งหนึ่ง จึงระดมพลมาที่เกิดเหตุ ก่อนจะปีนขึ้นไปจับลูกนกอย่างเบามือ เป็นโมเมนต์การช่วยเหลือที่รู้ระทึก แล้วพวกเขาก็ช่วยนกน้อยลงมาได้อย่างปลอดภัย จากนั้นเอามันไปวางไว้ที่ต้นไม้ใกล้ๆ ก็หวังว่าแม่ของมันจะหาเจอนะคะ ลูกแมวติดในท่อ เจ้าของคลิป TikTok นี้เล่าว่าเธอได้ยินเสียงแมวร้องแว่วมา ดูคล้ายว่าน่าจะอยู่แถวท่อระบายน้ำ จึงใช้มีดงัดฝาเปิดออกดู ก็พบกับลูกแมวตัวน้อยติดแหงกอยู่ในนั้น โดยคาดว่าอาจเล็ดลอดเข้ามาทางรางน้ำใต้หลังคา แล้วหลงทางมาถึงตรงนี้ จึงช่วยเหลือด้วยการพาน้องออกมา และให้อาหารเป็นการปลอบใจ เรียกได้ว่ารอดมาได้เพราะเสียงร้องเหมียวๆชัดๆ โชคดีไปนะเจ้าแมวน้อย กวางโดนโคลนดูด กวางตัวนี้พลัดตกลงไปในบ่อโคลนด้วยความที่เหนียวหนึบดูดขาของมันเอาไว้ทำให้น้องติดอยู่ตรงนั้น เมื่อคนใจดีมาพบเข้า จึงช่วยเหลือด้วยการขับรถตักดินมา และใช้แขนตักตรงจุดที่กวางอยู่ ดันตัวมันขึ้นมาทีละนิด ทีแรกอาจจะเฟล แต่ครั้งที่สองกลายเป็นว่ามันขึ้นมาได้เอง ก่อนจะรีบวิ่งป๋อออกไปในที่สุด หัวหมีติดถังเหล็ก เหตุการณ์นี้กลับมาตาลปัตรสุดๆ เมื่อกลุ่มนักล่าสัตว์ต้องกลายเป็นคนช่วยสัตว์จำเป็น เมื่อพวกเขาพบหมีตัวหนึ่งกำลังทะเลาะกับถังเหล็กใบใหญ่เพราะเอาหัวออกไม่ได้ พวกเขาจึงต้องเข้าไปช่วยด้วยการเปิดฝาถังออกให้น้องหายใจได้ ดูสิคะแววตาน่าสงสาร อ่อนวอนสุดๆ ก่อนจะช่วยกันดึงถังและดันตัวหมีออกจนสำเร็จ และมันก็วิ่งเตลิดเข้าป่า ไปโดยไม่ทันได้สั่งลา หรือหันมาขอบคุณสักคำ เราว่าหลังจากนี้เจ้าหมีคงเข็ดกับถังไปอีกนานแน่ๆ อุ้มม้าข้ามรั้ว ชายคนนี้ขับรถมาอยู่ดีๆ ก็พบกับลูกม้าตัวหนึ่งยืนงงอยู่กลางถนน ดูทรงแล้วน่าจะหลงกับฝูงริมทางแน่ จึงตัดสินใจอุ้มมันข้ามรั้วไปอีกฝั่ง โดยมีแม่และผองเพื่อนของม้าคอยรอรับ เมื่อเขาพามันข้ามไปได้ เจ้าม้าน้อยก็วิ่งเข้าหาฝูงอย่างร่าเริง เป็นการช่วยเหลือที่ดูง่าย แต่น่าประทับใจใครๆไม่หยอกเลยล่ะ ช้างตกหลุม เรื่องนี้เป็นไงมาไงไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ชาวบ้านที่พบเห็นช้างตัวหนึ่งตกหลุมโคลนสภาพมอมแมม และพยายามพาตัวเองขึ้นมา รู้สึกสงสารไม่ไหว รีบเข้ามาช่วยเหลือ โดยใช้รถตักดินกรุยทางให้ช้างเดินขึ้นมาเอง ท่ามกลางความรู้ระทึกจากชาวบ้านที่แห่มาให้กำลังใจ จนในที่สุดเจ้าช้างก็สามารถปีนขึ้นมาได้สำเร็จ งานนี้ไม่ต้องขอบคุณอะไร มนุษย์ก็รับรู้ได้แล้ว สาวใจดีช่วยสุนัขขึ้นจากน้ำ นี่คือโมเมนต์สุดระทึกของการช่วยเหลือเจ้าตูบที่พลัดตกลงไปในน้ำ มันพยายามตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง แต่ไม่สำเร็จ เนื่องจากริมตลิ่งนั้นเต็มไปด้วยหินลื่นๆ ทำให้หญิงสาวกระโดดลงไปช่วยเหลือ แต่งานนี้ดูเหมือนสุนัขจะตื่นกลัวจนยึดเธอไว้ ก็เลยมีสภาพร่อแร่ทั้งคู่ โชคดีที่ชายอีกสองคนได้เข้ามาเสริมทัพ จับเจ้าตูบขึ้นฝั่งแต่โดยดี เลยแฮปปี้ทั้งคนและหมากันไป ปล่อยแมวป่าติดกับดัก การช่วยเหลือแมวทั่วไปก็ว่ายากแล้วนะ ยิ่งเป็นแมวป่าด้วย แล้วต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่างเช่นชายคนนี้ได้พยายามช่วยเหลือแมวป่า bobcat ที่เข้ามาติดกับดัก เป็นโมเมนต์ที่ทั้งลุ้นและระทึกจริง เพราะน้องขู่ฝ่อใส่อย่างเดียว การช่วยเหลือจึงต้องมีแผ่นไม้ใหญ่ๆ เป็นโล่ป้องกัน เมื่อมันไม่เห็นภัยคุกคาม เขาจึงสามารถปลดกับดักได้สำเร็จ แม้จะหวาดเสียวกับเสียงขู่อยู่บ้างก็ตาม แม่ลูกโคอาล่าข้ามถนน โคอาล่าเป็นสัตว์ที่พบได้ทั่วไปในออสเตรเลีย แต่จะมาตัดเตะอยู่กลางถนนก็ถือว่าแปลกไปหน่อย เมื่อชายคนนี้ขับรถผ่านมาในเวลากลางคืน แล้วพบโคอาล่าแม่ลูกอยู่กลางถนน เขาจึงเข้าไปช่วยเหลือ ด้วยการต้อนให้มันออกจากเส้นทางอันตราย จนในที่สุดพวกมันก็กลับสู่ถิ่นที่สมควรอยู่ แม้จะเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วประทับใจสุดๆไปเลย สล็อตตกต้นไม้ ใครที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์นี้ เชื่อเลยว่าต้องสงสารปนเอ็นดูเจ้าสล็อตตัวนี้อย่างแน่นอน เพราะน้องน่าจะตกลงมาจากต้นไม้ แล้วนอนแองแมงบนถนนแบบจุกๆมึนๆ ชายคนนี้ที่มาพบเข้า จึงช่วยเหลือด้วยการหิ้วน้อง ไปสู่ที่ปลอดภัยด้วยใจรุระทึก กลัวก็กลัว แต่ก็ต้องช่วย ในที่สุดมันก็ได้กลับคืนสู่ต้นไม้อีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้มอ่อน อันเป็นเอกลักษณ์ นกเค้าแมวติดเบ็ด ปกตินกต้องอยู่บนฟ้า ปลาต้องอยู่ในน้ำ แต่เจ้านกเค้าแมวตัวนี้กลับโชคร้าย มาติดเบ็ดตกปลาจนมีสภาพห้อยต่องแต่งอย่างที่เห็น มันส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จนกระทั่งชายที่มาตั้งแคมป์ได้ยินเข้า จึงพยายามเข้าไปช่วย แม้ว่าเจ้านกจะตื่นกลัว เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนดูแล้วลุ้นสุดๆ แต่เขาก็ใช้มือลูบๆตัว จนกระทั่งมันสงบลง และเขาก็สามารถทำให้มันสงบลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นค่อยๆปล่อยนกอย่างตั้งใจ จนกระทั่งได้เห็นโมเมนต์ที่มันบินเข้าป่าไป ชวนใจฟูสุดๆเลย แมวน้ำติดเบ็ด ในขณะที่แมวน้ำทั้งฝูงเผ่นหนีผู้มาเยือน แต่มีแมวน้ำตัวหนึ่งกลับวิ่งเข้าหาคนเพื่อขอความช่วยเหลือ นั่นก็เพราะว่ารอบคอของมันมีสายเบ็ดตกปลาพันอีลุงตุงนางเลยนะสิ ชายคนนี้จึงใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยปลดปล่อยมัน และแล้วก็เรียบร้อย เมื่อแมวน้ำเป็นอิสระ จึงคลานลงทะเลอย่างร่าเริงแบบที่เห็น พร้อมกับหันมาเล็กน้อย ราวกับว่าขอบคุณด้วย น้องหมาตกหลุมน้ำแข็ง นักผจญเพลิงเหล่านี้ได้รับแจ้งเรื่องภารกิจเย็นๆให้ช่วยสุนัขตัวหนึ่งซึ่งตกลงไปในสระน้ำข้างบ้านที่พื้นผิวปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเขาค่อยๆคลานเข้าไปหามันเพื่อไม่ให้น้องหมาตื่นตกใจในขณะที่เพื่อนอีกคนทำน้ำแข็งให้แตกจนสามารถอุ้มเจ้าตูบออกมาได้อย่างปลอดภัยและฝากบอกทุกคนว่าเมื่อต้องการช่วยเหลือสัตว์ให้เรียกใช้บริการพวกเขาได้ตลอดเวลาแหมสมเป็นฮีโร่จริงๆเลยนะ ปล่อยโลมาจากดงสาหร่าย แม้โลมาจะเป็นสัตว์ทะเลที่ว่ายน้ำเก่งแต่เมื่อติดอยู่ในดงสาหร่ายก็ลำบากเหมือนกันชายคนนี้กับครอบครัวผ่านมาและเห็นว่าโลมาแน่นิ่งอยู่กลางน้ำจึงลงไปช่วยเมื่อสะกิดดูพบว่ามันยังมีชีวิตอยู่จึงช่วยเอาสาหร่ายที่พันตัวออกไปก่อนจะต้อนโลมาออกสู่ท้องทะเลและรอดูจนแน่ใจว่ามันจะสามารถไปต่อได้อย่างปลอดภัย ยีราฟตกสระน้ำ หากยีราฟตกน้ำคงยากที่จะช่วยเหลือแต่เหตุการณ์นี้ต้องเรียกว่าเป็นโชคดีของมันเพราะสระน้ำที่มันตกลงไปนั้นมีตาข่ายและเป็นพื้นที่ของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติเลยมีผู้เชี่ยวชาญในการช่วยเหลือสัตว์ยกทีมเข้ามาเพื่อพามันขึ้นบกได้อย่างรวดเร็วแม้จะทุลักทุเลไปหน่อยแต่สุดท้ายก็พามันขึ้นมาได้ก่อนจะเดินจากไปแบบงงๆในดงมนุษย์ ให้น้ำตั๊กแตน เป็นอีกโมเมนต์เล็กๆน่ารักที่ทำให้ผู้ชมคลิปนี้ต้องอมยิ้มเมื่อชายคนหนึ่งเห็นตั๊กแตนเกาะอยู่บนกระจกมองข้างรถของเขาเลยจัดน้ำให้ดื่มสักหน่อยเจ้าตั๊กแตนน้อยก็ก้มลงดื่มอย่างกระหายพร้อมกับเงยหน้ามองเหมือนขอบคุณด้วยล่ะเรียกได้ว่าความใจดีของชายคนนี้เห็นแล้วเป็นต้องใจฟูกันหมดสินะ ทำ CPR ให้กิ้งก่า ภารกิจของนักดับเพลิงคือการช่วยชีวิตไม่เว้นแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างกิ้งก่าหลังจากที่เด็กๆวิ่งหน้าตั้งมาบอกว่ามีกิ้งก่าจมน้ำเหมือนจะไม่รอดอยู่แล้วฮีโร่ผจญเพลิงนอกเครื่องแบบทำ CPR ปั๊มหัวใจให้มันท่ามกลางกองกำลังหนูน้อยที่ช่วยกันลุ้นและปาฏิหาริย์ก็เกิดเมื่อเจ้ากิ้งก่าฟื้นคืนชีพจนสามารถออกไปวิ่งเล่นได้เป็นโมเมนต์ที่มหัศจรรย์เอามากๆไม่เรียกสุดยอดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วโอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ ช่วยแกะใต้หิมะ เมื่อเหตุการณ์พายุหิมะถล่มในพื้นที่ทำเอาแกะหลายตัวต้องจมอยู่ใต้กองหิมะหนาๆถ้าไม่รีบช่วยเหลือคงกลายเป็นแกะแช่แข็งชายคนนี้จึงรีบขุดโพรงหิมะเพื่อกุยทางให้พวกมันออกมาหนาวก็หนาวแต่ภารกิจช่วยชีวิตสำคัญกว่าสุดท้ายเขาก็สามารถนำตัวแกะออกมาได้สำเร็จ ผู้ชมที่ดูผ่านโซเชียลต่างก็ซึ้งใจในความทุ่มเทของชายคนดังกล่าวที่รักน้องเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันน่าประทับใจมากๆเลย ช่วยสกังติดเกาะ ไม่รู้ว่าเจ้าสกังน้อยตัวนี้ไปติดอยู่บนเกาะกลางน้ำได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆมันกำลังต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์ โชคดีที่ชายคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือสัตว์มาก่อน เขาจึงใช้วิธีเฉพาะในการจับตัวน้อง โดยที่ไม่โดนฉีกกลิ่นเหม็นใส่ ก่อนจะนำไปปล่อยในป่าบริเวณใกล้เคียง ก็หวังว่าสกังน้อยจะไม่หลุดเข้ามาในเมืองอีก ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครกล้าเสี่ยงเข้าไปช่วย แถมยังโดนกลิ่นฉุนๆฉีกเข้าให้อีกนะสิ แพะคู่อยู่บนสะพาน เดินเล่นเป็นเหตุสังเกตได้ เมื่อแพะคู่นี้ที่ปกติอยู่แต่ในฟาร์ม วันนี้ไปอยู่บนคานสะพานสูง 30 เมตรนู่นแน่ อีกทั้งหาทางกลับไม่ได้อีก ทำเอาชาวมนุษย์ต้องไปช่วยเหลือ ระดมรถยกมาเลยทีเดียว เหตุการณ์นี้หวาดเสียวทั้งคนและแพะ พอขึ้นไปแล้วก็ต้องมีการเจรจากันด้วย ก่อนภารกิจจะจบลงแบบแฮปปี้ ว่าแต่จบงานนี้แล้วก็หวังว่าวันหลังจะไม่ขึ้นไปอีกเด้อ นุชก็เหนื่อยเป็นนะ พาน้องหมาใต้หน้าผากลับบ้าน หมาของใคร ใครก็ห่วง เมื่อเจ้าโยกิ สุนัขพันธุ์สเปเนียล เกิดพลัดตกหน้าผาที่ชายฝั่งเมืองเดวอน เจ้าของน้องก็ได้แต่แจ้งให้ทีมกู้ภัยออกตามหา เพื่อช่วยเหลือ จนกระทั่งพบโยกิ ตัวสั่นอยู่ใต้หน้าผา พร้อมกับอาการบาดเจ็บและตื่นกลัว เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเกลี้ยกล่อม จนพาน้องออกมาได้ และกลับเข้าฝั่ง คงไม่ต้องบอกว่าเจ้าของสุนัขนั้นซาบซึ้งใจขนาดไหน และคงไม่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงของเธอไปที่นั่นอีกแน่ๆ ส่งปลาปากเป้ากลับบ้าน อย่าเพิ่งเข้าใจผิด คิดว่าปลาปากเป้าที่พองตัวอยู่ชายฝั่งเม็กซิโกตัวนี้ สู่ขีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น้องยังมีชีวิตอยู่ แต่เดาว่าคงจะเจออันตราย และพองตัวซะเต็มที่ และพลาดท่ามาติดอยู่ตรงชายฝั่ง เหตุการณ์ทำนองนี้มักเกิดขึ้น เมื่อมันหนีการไล่ล่าจากนกนางนวล แต่ผู้พบเห็นรายนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาช่วยเหลือด้วยการพามันกลับสู่ท้องทะเล เมื่อโดนน้ำปุ๊บ เจ้าปลาก็หดตัว และว่ายหนีไปด้วยความเร็วแสงเลย ฮีโร่ใจหล่อ ชายคนนี้เดิมทีใส่สูทมาร่วมงานแต่ง แต่พอได้เห็นเจ้าตูบกำลังตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย บนฐานคอนกรีต ซึ่งมีน้ำไหลเชี่ยวด้านล่าง พี่เขาก็ถอดสูทแล้วเข้าไปช่วยเหลือ น้องหมาแบบไม่ห่วงหล่อ หลังจากใช้ความพยายามทุกวิถีทาง จนสำเร็จเราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เขาเรียกเจ้าตูบให้ตามเข้าไปข้างในด้วยกันอีกด้วย แม้ชุดจะเลอะเทอะไปหน่อย แต่ใจหล่อเกินร้อยจริงๆ คนงานช่วยสุนัขตกน้ำ ไม่ว่าใครก็มีใจหล่อได้ทุกคน อย่างเช่นพี่ๆคนงานในเอกวาดอร์ที่ได้รับแจ้งทางวิทยุว่ามีสุนัขตกน้ำและกำลังไหลไปตามช่องทางชลประทานแถวนั้น พวกเขาไม่รอช้า ส่งคุณพี่ผู้กล้านั่งในกระเช้ารถตักไปดักรอ เมื่อเจ้าตูบลอยมาถึง พี่เขาก็คว้าหมับจับเอาไว้ได้ และช่วยเหลือมันขึ้นมาได้สำเร็จ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ดีๆ ที่ใครเห็นเป็นต้องใจฟูกันเลยทีเดียว
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย